ใจเย็นใจเย็น
ถ้าอิมพรอฟไม่มีเต้ยทีมแตกไปนานแล้ว
ใครไม่กดไว้ดิมึงด่ามันดิเหี้ยว่าแต่พวกคนดูเกมว่าไอ้นี่ยัง The Lord The Lord
ไอเตอร์โอ้โหตกใจแม่งว่าจะมึงให้กูแบกมึงด้วยเลนกลางหรือ carry ถ้า carry มึงต้องมาเลี้ยงกูแต่ถ้ามันจะไม่เลี้ยงกู
เลนกลางเลนกลางดีกว่า
เอ๊ะ
เดี๋ยวกูอัพเลนเล่นกับมึงเอง
เจอน้องก็เลี้ยงวันนั้นไม่ไหวเลย
น้องเขาเลี้ยงไม่ไหวเลยเหรอใจเย็นได้ปะล่ะไอเบนเทนมาเนี่ยหลอนไปหมดละอืมจากกิโลโอ้โหเฮีย
โอ้ยแม่ฮัทเก้าไม่ไหนสัตว์
เอาเฮียไปสู้นี่
ไม่รู้อ่ะน่าจะ carry นะมันน่ามันน่าจะเล่นเลนข้างนะ
คนไทยไปดิ แล้วเอาอะไรไปสู้มันอ่ะไวเปอร์โดนแบนเอาแอกไปเล่นหลังป้อมแล้วกันเนาะ
มันเล่นไม่ได้หรอกมั้ง ไม่รู้น่าจะมึงจินตนาการรับเลน โอ้โห ม็อปปิ้งบาดู
รัดอารัดบิ๊กของเกมไหมเข้มเข้มกูไปฉี่ให้กูขี้รอเลยเปล่าเดี๋ยวขี้แตกอีกเราโดนตบฉี่ก่อนแล้วกัน
น่าจะน่าจะ แม่ให้กูเล่นตัวเฮียเนี่ยไอสัตว์ให้มึงให้กูเล่นตัวอะไรเนี่ยไอสัตว์แล้วกูจะเล่นตัวแบบไหนอะ เก้ามีไหนน่าจะ
ฮะ
ซบเลยหรือซบสี่สลักน่าจะดีเฮียอะไรมึงไอสัตว์สลักควยอะไรมึง
ด่าพวกแม่งให้หมด
ไอ้เหี้ยสลักในเกมแบบนี้
ใครพิมพ์ว่าสลากขึ้นมาเมื่อกี้
ยังไง
แบนแม่งเลยปะล่ะ
มึงเล่นสลักจะฮัทเก้ามันไม่ไหวหรอกไอสัตว์
แบนแม่งเลยปะล่ะ ไอ้เหี้ย
ก็ก็วินรันมันเป็น offlane เตอร์ง่ายกว่า
ไม่ทันแล้ว เลิกวันดีเหรอ
มันต้องมีแค่โอดีตัวเดียวเล่นซีไม่ได้มันเป็นโอมินะ
โอเคโอเคโอเค มึงด่ามึงมึงด่าคนเมื่อกี้เยอะไปเปล่าพี่ดิ
มันโง่ไอ้เหี้ยมันต้องโดนด่าไอ้สัตว์ควายก็ต้องยอมรับมันควายเกินมนุษย์ด้วยไอ้เหี้ย
กูก็ไม่น่าถามต่อเลยแต่ได้ขอโทษว่ะ
แม่มึงใช้สูตรบังคีบไม่ว่า
ทำไมเต้ยขี้เสี้ยมจังเลยครับ
กลายเป็นคนขี้เสียมไปแล้ว อันนี้เป่าคีบแบบยับเลยว่ะ เป่าไอ้คีบเข้าไปในป้อมมันอะ
ไอ้เหี้ยตัวไปใช่เล่นคนผิดสัตว์
Solo queue
Yes, first blood. That's what happens when Axe gets his hand to the enemy. Axe like ah! Forward! And ah! To battle!
Meet my mitts! Attack to me! Soldier of fortune! Ah! Into war's teeth! Here, you drink! Axe is under attack! Fists meet face!
เล่นมึงเป็นไงบ้าง
Yes!
บอกให้กูชื่นใจดิพี่ดิ
หืม
เล่นมึงเป็นไง
Runs!
ตกเป็นขี้ มาได้ตาย
ขี้ไหลเลยดิ
Axe is swift without an axe!
โอ้ยแม่งคิวพอดีเปรต
Boiling rage. Good day to fight! Axe feels a tickle! Axe charges! Yes.
กล้าจนมากครับ
กล้ามาแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่งทางกล้าแก๊งไอ้เหี้ย เพิ่งโดนฆ่าจากเลนโบราณวับข้างล่าง
It is not yet time.
ที่น้องมันไม่สแต็กให้กูอะ
Axe fights dirty!
ไปไปไอเตอร์กูมา เดี๋ยวกูหุบ ไม่ต้องรีบ พอดิ ไปดิตามดิ ตัดเลยตัดเลย
มาตัดไปได้เดี๋ยว
Eat first!
กล้าวาไปแล้วเตอร์
เออ
กูมีวาร์ปแป๊บนึง
Goes!
Karno T V.
Good day to fight! Yes!
แม่งล็อกให้ดีไอ้สัตว์
กูด้านล่างนะ
เอาไป ดีบีดีบีดีบี
ไม่ได้ไป ไม่มีวาร์ป
เดี๋ยวจะวัดกลาง
อันโนติปีอันโนติปี
เอออันนี้มากูดิ
เอาอะไรมากระโดดเหรอ กล้าปะ
เอาดิ เออเอามากระโดดมา มากระโดดมากูดิ
เฮ้ยหัวใครตีสี่อัน Thank you จ้า
เก็บตัววับบนนะ มันจะมาใส่บัตเตอร์เราวับไปเลย
เดี๋ยววับเดี๋ยววับ
กูล็อกมันใส่อ่ะกูตัวล่างนี่มี
Disgusting! Axe lies! To the enemy!
อากาจะวับนะเจ็ดวิ ปล่อยไม่ต้อง
What the fuck?
Axe is not ready.
ไม่เป็นไรฮักกาวับวับมีแล้ววับวับวับ ไม่มีวับนะมึงไม่ต้องเด็กแล้วเต้ยพอแล้วไม่มีใครอยู่ใกล้มึงเลยถอนมาเลยนะ ถอนมาเลยถอนมาเลยรอจนกว่ามึงติ๊กวับก่อนมึงติ๊กวับก่อน เรื่องของเราเต้ย ติดมา
อุ้ย อุ้ย มึงบอกเลยพี่ดิ
ด้านล่าง
มึงไม่คุยกับพวกมันเหรอไอ้พวกเนี้ย
ฮักก้าอยู่ด้านล่างวับขึ้นไปฮักก้าวับขึ้นไปฮักก้า
ห้าเก้าวาร์ปขึ้นไป
ไม่มีอันตีนะ
มึงมึงมาปะเนี่ย
กูตายละ เอ้ยไอ้เหี้ยมันปิ้งไม่มีนี่กูรอด มันอยู่กับกูสองคนอ่ะ ม็อบไม่มีเวลไม่ถึงนะฆ่าต่อไม่ได้ เลเตอร์แบ็คคิง
เฮ้ย
ไม่เกือบ
อ๋อตกใจเลยสัตว์
So much creeps off. Someone T P bottom, my uh, my T P bottom.
ไม่มี มานาป่ะกลับก่อนนะ
Hello, someone from bottom.
It is not yet
ไปฟาร์มเลยเอาราคาคาริตี้มาใช้
ได้ครับพี่ดีครับ ได้ครับผม
It is not yet time!
ไอ้ที่นี่แม่งปลาใส่เบ็ดเมลไอสัตว์บ้าแล้ว
No escaping Axe! Enemies need
เดี๋ยวกูดาวนะ
Axe is not ready. Axe charges!
เฮียเรียกสองพัน
ตามไปดิ ตามไปเลยตามไปเลย
It is not yet time! Step first, punch second!
เข้าโลได้ไหม
ไหวเลยเหรอ
ไหวโอดีจริงเลย
ไม่แรงจริง
ครั้งแรกไอ้เนี่ยที่กูเล่นกับมึงแล้วมันง่ายไอ้สัตว์
นี
พอเราว่าติ๊กไอ้สัตว์
่ มึงลืมเกม พี เอ ไปเลยเหรอ
เออมันก็ง่ายเหมือนกันก็เล่นสองวันแหละกูว่านะ
เออ
มึงเรียกเพื่อนไปด้วยเต้ย ระวังระวังมันสวนระวังไอ้เตอร์สวนไม่รู้อยู่ไหน
ไม่โดนเลยดิ
Good day to fight! Axe is under attack!
แบ็คคิงมันจะเข้าตัวหรือเปล่า เดี๋ยวแมว
ไม่มีมานานเลย
มันน่าจะอาคีอยู่ป้อมแล้วมั้ง
The enemy's top tower brought
มาดิมาเติมดิมาเลยวิ่งมาเลยช่างแม่งมานาวิ่งมา
อ้าว
มึงส่งคาริตี้ดิ
Fresh meat. Step first, punch second. Not yet.
<laughs>
แอกยืนเล่นกับม็อบปิ้งแอกยืนง่ายปะ
Wasn't joking.
ไม่รู้ว่ะ
เลยปลาดุกมันออก
ก็ จริงๆกดม็อบไม่ได้หรอก
แต่มันก็ดาวเงินนะมันไม่รวยได้เลย
ก็ได้นะ อยู่ support ที่ไปด้วย
คือมึงเจอม็อบปิ้งมันไม่มีตัวไหนที่มันกดได้เว้ยยกเว้นทิมเบอร์ทอร์เว้ย มันก็มีพวกแก้ที่กดได้ก็พวกฮีโร่แปลกๆไป offlane พวกวินรัน offlane หรือไม่ก็พวกปาร์ค offlane ฟีน offlane หนานะมันอาจจะกดได้แต่มันทำอะไรตอนกลางเกมตอน late ไม่ได้ไง แต่ว่าแอกเนี่ยกูว่าน่าจะมึงเล่นสิบนาทีประมาณสี่พันห้ามันมีสามพันห้าได้อยู่
กูได้เป็นกาดตอนสามนาทีอะ เกมนี้
ถามจริง
สามนาทีมั้งไป ขิงขิงหน่อย ดวงดี เป็นกาดแล้วมันก็ไอ้ support มันก็ทำอะไรไม่ได้ละ
ไม่มีไม่มีตัวไหนมีภาพเลยสัตว์ เห็นไหมมึงอะกูสองคนรวมกันสามสิบคิวไว้
ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยสามคิวไว้คือมาทำกันเองนะเว้ยมึงดูดิ
เชีย
กูเพิ่งเห็น
เอ้ยแม่มึงโอเคเปล่าวะมันถามมาก้ามึงว่าไงวะ เดี๋ยวถ้าถูกที่เกมสังคมส้นตีนจริงนะไหม
เห็นไหมวัดดวง ผมขี้ไอ้เหี้ยอ่อนสัตว์
เวลห้าร้อยครับ Battle Pass พี่อุ๋งแก donate มา
เลโตมันจะบูลลี่กูปะกูเชื่อซื้อแล้วกูว่าซื้อตังค์ไม่พอนะว่า แม่
เอ้ย
ว่าละ เชี่ย ไม่เอาก็ได้
โดนทุก
สี่ทีตาย
มันปรับอะไรมาวะ
ไม่ปรับหรอกไอ้เหี้ยมันเวลอะไรเวลอะไรมึงดูดิมันเวลเก้าสิบแปดคูณสองไอ้สัตว์มันก็สี่ทีดิ
ไอ้เหี้ย แรงจัด
มันโดน nerf ด้วยซ้ำโมดีอ่ะ แรงชาเลนสิบห้าไม่มีมานา
พอชนะก็ยิ้มออกเลยว่ะ ชิวๆครับผม
เก่งมากครับ
ขอ
ไออ่อนคิวโอออกจากทีวันแล้วไออ่อนคิวโอออกจากทีวันแล้วไออ่อนคิวโอออกจากทีวันแล้วไออ่อนคิวโอ
ขออนุญาตนับสองศูนย์ใส่ปลาดุกนะครับ จริงเหรอคิวออกแล้วเหรอ
เออมีอีกเกม
ออกจากทีวันแล้ว
แย่เลยดิ
นึงนะเต้ย
ไออ่อนคิวโอออกจาก
เล่นได้ไหมเนี่ย
อีกเกม
ทีวันแล้ว
อีกเกมนึงนะ
อีกเกมนึงดิป่ะถ้าถ้าถ้าชนะก็เลิกถ้าแพ้ก็ค่อยว่ากันต่อ สามเกมพอให้เล่นเยอะไหนมึงว่ามาเลี้ยงกูทีดิอยากเล่น
ชิวๆ
carry มากกว่า
ใครมึงอยากเล่น carry แล้วให้กูไปเลี้ยงเอาตัวอะไรเอาตัวอะไรง่ายๆอ่ะ
เออ ไม่รู้
Warlock ไหม
บอลเรามันเลี้ยงได้ป่ะกูไม่ค่อยมั่นใจใน mid lane เนี่ยเลย แต่เราค่อยว่ากันดูฮีโร่ก่อน
กูเลี้ยงกูเลี้ยงจนแบบลาเวนเจอกูมันต้องไปเล่น mid lane อ่ะปกติลาเวนมันไม่ยอมใครเลย carry อ่ะแต่พอมันเจอกูกดไปที่ซับห้ามันไป mid lane อ่ะ
trade มั่วเหรอเราเป็นเลยไปเหรอ
เดี๋ยวมึงก็รู้
ใช่เหรอ
เดี๋ยวมึงก็รู้
ไอ้เหี้ยมึงอย่า trade มั่วดิสัตว์มึงดูเชิงน้องด้วยกูเล่นไอ้เหี้ย support กูเลี้ยงไอ้เหี้ยลาเวนกูไม่ trade ให้มันเลยมันร้องเลย
แล้วมึงไปเที่ยวไม่เด็ดได้มัน
ก็มันเล่น sniper จะทิมเบอร์กูจะไป trade ทำไมไอ้สัตว์
ว่าแต่มาเล่น sniper ในแข่งนี้ชนะบ้างยังวะไอลาเวน
ไม่เคย ไม่เคยเห็น